ฉันคือนักสู้
ไม่ใช่ เธอเป็นอันตราย เธอมีถังด้วย
อย่ามา
เธอมีถังดับเพลิงเหรอ
เอาอีเก่าให้แม่ด้วยเอาอีใหม่ไปให้กันนะ
ใช่ ใช่เจอตัวเฮดเราเจอ
อ๋อของฉันหลุด
เอสเซมตัวเฮด ไอ้ฮะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เจอของจริงแน่
โอ้ my god
แปลงร่าง
แปลงร่างผิดไรจ๊ะ ตัวเฮด ไดโนเสาร์แปลงร่าง เอสตอม ตูม ตู้โอ๊ยขอกินแคบหมูก่อน โอเคเพื่อน มา ตัวเฮดต่อสู้จัง ความ
ไม่ยอมแพ้หรอก
จัง
ฉัน
ท่อ
พักรักษาตัวก่อน
ค่ะ
เธอเป็นขี้กากเหรอ
จู ชู แยกร่าง
แยกร่างเหรอ
ความ
อ๋อ
มันพีวีมังโก เขามันฉันกันแค่กันกัน มาบังคิงเอากัน ไม่ ตัวเฮ็ด ตัวเฮ็ดไปแล้ว เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เอฟบง ชูตอง
ฮ่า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 
เฮลิคอปเตอร์
ฮ่า
เฮลิคอปเตอร์ อ้าย ตัวแตกสลายไปแล้วแต่ฉันจะโชว์ให้ดู ฉันโดนหลอก เฮ้ย จู ช่าตัวเฮ็ดปากกอบล่าง จ้าจ้า จะต้อง
พอยัง
พวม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  เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ ฝาเอสซิโต เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอป
เรื่องมาไปปอกมาแล้ว
อืม
เตอร์
อร่อยดีเนาะ
มา
มันอ่อนดี
เฮลิคอปเตอร์ สี่สี่สี่
บอกเขาอย่างนู้นแล้วจะมาเปลี่ยนเป็นพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ
เบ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 
ใช่ แล้วก็ไม่ได้เอาคืนตั้งแต่เมื่อวานด้วยไง
บ้าเปล่า อืม
ตัวเฮ็ด ประกอบล่าง จ้า ตัวขาด มาสิมาสิ
อ๋อฟื้นแล้ว
ฉันก็ฟื้นเหมือนกันแต่คอฉันหัก
ค่อยแข็งแรงก็ล่ะฟื้นมา
เลย ฉันแข็งแรงนี่ เนี่ยฉันแข็งแรง
เพิ่งป้อนอันเดียว
เจ๊เจ๊เจ๊ อันนี้แสดง เฝา S แหลม จ้าจ้า เฮลิคอปเตอร์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าบอกนะ
สอนให้รู้ว่า ไม่ใช่ครับ <laughs> คือ มัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ตัวเฮ็ดผู้เก่ง